หนึ่ง เราต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ที่นี่ไปหมด และข้างหน้าเราคืออะไร ถ้าเราไม่ศึกษาไม่เรียนรู้เนี่ย มันจะเคว้งคว้างคือไม่มีสรณะนั่นเองไม่มีที่พึ่ง นะ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงพยายามอธิบายให้เราเนี่ยเข้าใจเพื่อให้เรามีที่พึ่งมีสรณะ มีธรรมอันเป็นเกาะ มีที่ยึดเกาะ นะ นั้นการการมาเข้าใจธรรมะตรงนี้เป็น จัดเป็นความจำเป็นเลย นะ ไม่ไม่ใช่เป็นตัวเลือกของชีวิตเป็นความจำเป็นของชีวิต พระศาสดาจึงบอกว่าเป็นความจำเป็นเร่งด่วนของชีวิตอันดับแรกเลยที่เกิดมา ที่ควรจะรู้ เพราะว่าเด็กก็ตายได้ทารกก็ตายได้วัยรุ่นผู้ใหญ่ตายได้ทุกขณะ ดังนั้นถ้าเกิดเขาตายไปในขณะที่เขายังไม่รู้อริยสัจสี่เนี่ย เขาจะต้อง ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏนี้ อีกตลอดกาลยาวนาน เพราะสัตว์ที่จะรู้อริยสัจสี่หรือได้ยินได้ฟังคำสอนของตถาคตเนี่ย พระองค์บอกมีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้น น้อยมาก ดังนั้นก็ถือว่า พวกเราต้องมีเหตุปัจจัยได้สร้างเหตุปัจจัยกับพระผู้มีพระภาคมาพอสมควร ถึงได้มี มีศรัทธามีโอกาสที่ได้เข้ามาสดับในคำของพระองค์เนี่ยอีกครั้งหนึ่ง แม้แต่อาตมาเองก็ตามก็ถือว่าเป็นโชคดีของ ของชีวิตนะพวกเราทุกคน อพอเรามาศึกษาอย่างนี้แล้วเนี่ยเราเห็นว่าธรรมะเนี่ยลึกซึ้งประณีตประเสริฐ ลุ่มลึกมากนะ ซับซ้อนแต่เป็นการซับซ้อนแบบเป็นระบบที่ รู้ตามได้อย่างที่พระองค์บอกว่า ไม่เกินความสามารถของมนุษย์ มนุษย์รู้ตามได้